ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนที่ 5191 ถึง 5194 ในขณะที่มาหลานซึ่งกำลังสวดมนต์อยู่นั้น จู่ๆลูกสาวของเธอก็เข้ามาขัดจังหวะ และพูดด้วยความไม่พอใจเล็กน้อยว่า โอ้ ฉันกำลังขอพรจากพระพุทธเจ้า เธอกำลังทำอะไรกับฉันจริงๆ เซียวชูหรานลดเสียงลง และเตือนว่า คุณพูดกับพระพุทธเจ้าแบบนี้ได้อย่างไร คุณสามารถขอเงินได้ถ้าคุณต้องการขอเงิน ถ้าพระพุทธเจ้าทรงสำแดงจริง พระองค์จะช่วยให้คุณบรรลุความปรารถนาของคุณ แต่คุณมาที่นี่เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่ป้าของคุณทำ อะไรนะ ยังจะขอให้พระพุทธเจ้าลงโทสะอีก หรือถูกต่อไม้หันอากาศองค์มาหลานพูดอย่างจริงจังว่าฉันแค่ต้องการให้พระพุทธเจ้าลงโทสะเธอให้ดี มีคนมากกว่า 8,000 ล้านคนในโลกนี้ และใครๆก็รวยได้ ยกเว้นเฉียนหงหยานของเธอ หลังจากพูดจบมาหลานก็พูดอย่างหนักแน่นว่ากันว่าจักรพรรดิหยกเป็นผู้ดูแลพื้นที่ของเรา เฉียนหงหยานสามารถร่ำรวยได้ นี่คือการละทิ้งหน้าที่ในที่ทำงาน หากเขาไม่แก้ไขอย่างแข็งขัน เขาจะต้องขอให้ตถาคตทรงวิจารณ์ติเตียนพระองค์เถิด เซียวชูหรานลูบขมับของเขา และพูดอย่างหมดหนทาง ทุกคนบอกว่าจะดีกับใจ การที่ท่านไม่เห็นความดีของผู้อื่นเป็นความชั่วต่อหน้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจะประทานพรแก่คนคิดชั่วได้อย่างไร อะไรนะ มาหลานไม่เชื่อ และโต้กลับว่า ไม่ใช่ว่าฉันไม่ชอบคนอื่น แต่ฉันไม่ชอบเธอ เฉียนหงหยาน คุณต้องรู้ว่า เฉียนหงหยานคนนี้แย่มาก เสี่ยวชูรานกล่าว่า เป็นความผิดของเธอที่เธอไม่ดี คุณไม่จำเป็นต้องพูดที่นี่มาหลานเมมปาก ถ้าคุณเจอคนไม่ดี และเรื่องแย่ๆในชีวิต คุณยังสามารถโทรหา110เพื่อเรียกตำรวจได้ ฉันผิดอะไรที่ฉันพูดกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่เก่งเท่าตำรวจ ถ้าเขาไม่เข้าใจเรื่องเหล่านี้ เขาจะไม่สมควรที่จะเป็นพระพุทธเจ้า เมื่อเซียวชูหรานได้ยินเรื่องไร้สาระของมาหลัน เธอไม่รู้ว่าจะปฏิเสธอย่างไร หลินว่าเหนือที่อยู่ด้านข้างตกตะลึงไปแล้ว แม้ว่าเธอจะมีความรู้มากมาย แต่เธอก็แทบจะไม่เคยเห็นผู้หญิงที่โง่เขลาเช่นมาหลาน และเธอยังไปที่ศาลาพุทธเพื่อพูดเรื่องไร้สาระ ทันทีที่เธอคิดถึงคำพูดดูถูก โกรธแค้น และดูถูกพระพุทธเจ้า หลินว่าเหนือก็อดไม่ได้ที่จะพูดว่า มียาพิษ3อย่างในศาสนาพุทธ ได้แก่ ความโลภ ความโกรธ และความไม่รู้ ความโลภคือความไม่พอใจในความปรารถนา และความโลภที่ไม่รู้จักพอ ความโกรธกำลังบ่นเกี่ยวกับสถานะที่เป็นอยู่ และเกลียดชังผู้อื่น คนโง่เขลาเบาปัญญา คนธรรมดาส่วนใหญ่มี1 ใน 3ของพิษ ยากที่จะเห็นใครทำพิษทั้ง3เพียงครั้งเดียว พระพุทธเจ้ามีพระวิญญาณ เขาจะอวยพรผู้ที่มีพิษทั้ง3ได้อย่างไร มาหลันตกตะลึงและมองไปด้านข้างที่หลินว่าเหนือเมื่อเห็นมือของเธอประสานกันและดวงตาของเธอปิดลงเล็กน้อยเธออดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วและพูดว่าเฮ้คุณกำลังพูดถึงฉันเหรอคุณกำลังชี้ไปที่สางหวยและบอกอะไรฉันหรือเปล่าหลินว่าเหนือเปิดปากองค์เธอมองไปที่มาหลันและพูดอย่างใจเย็นว่าฉันขอโทษ ฉันแค่พึมพำต่อหน้าพระพุทธเจ้าเพื่อทบทวนตัวเองฉันอาจรบกวนคุณโปรดยกโทษให้ฉันด้วยหลังจากพูดจบหลินว่าเหนือก็ยืนขึ้นมองดูพระพุทธรูปอย่างเคร่งศาสนาแล้วหันหลังเดินจากไปเฮ้อย่าไปถ้าคุณมีความสามารถมาหลานยังคงต้องการที่จะหาเหตุผลกับเธอแต่เธอหันหลังกลับและเดินจากไปโดยไม่เต็มใจเธอต้องการจับผิดและโต้เถียงแต่พบว่ามันไม่สมจริงอย่างไรก็ตามขาขวาของเธอยังคงเตะอยู่ข้างหลังเธอคิดว่าถ้าคุณต้องการลุกขึ้นคุณต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากเซียวชูหรันลูกสาวของคุณด้วยความสิ้นหวังมาหลานได้แต่ยอมแพ้อย่างขุ่นเคืองเซียวชูหรานพูดในเวลานี้แม่ฉันคิดว่าเด็กหญิงตัวน้อยพูดถูกคุณเป็นคนโลภมากและโง่เขลาต่อหน้าพระพุทธเจ้ามองไม่เห็นความจริงใจเลยเป็นไปไม่ได้ที่พระพุทธเจ้าจะประทานพรให้คุณมาหลานไม่คาดคิดว่าลูกสาวของเธอจะไม่ช่วยเธอเธอจึงเม้มปากและพึมพำว่าช่างเถอะถ้าเธอไม่อวยพรฉันฉันจะถูกดึงลงมาดูเหมือนว่าทั้งโลกไม่มีที่ใดให้ขอพรได้หากไม่มีพระพุทธเจ้าให้ลูกเขยที่ดีของฉันมอบให้เมื่อฉันกลับบ้านฉันปรับฮวงจุ้ยถ้าฮวงจุ้ยดีแหล่งความมั่งคั่งนี้จะไม่มีใครหยุดหมายความว่าด้านตะวันออกไม่สว่างและด้านตะวันตกสว่างแม่ของฉันมีทางออกเสมอหลังจากพูดจบมาหลานก็พูดด้วยท่าทางรำคาญโอ้คุณยายของเขาทำไมฉันไม่คิดมาก่อนฉันจะไม่มาที่นี่ถ้าฉันคิดถึงเรื่องนี้มันเหนื่อยมากหลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็มองไปที่เสี่ยวชูรันอีกครั้งและพูดว่าไปกันเถอะชูรันส่งแม่กลับบ้านฉันจะหาลูกเขยที่ดีเสี่ยวชูรันพูดอย่างหมดหนทางแม่คุณควรหยุดและอายเย่เฉินบ้างคำพูดของเซียวชูรันทำให้หลินว่าเนอซึ่งเดินไปที่ประตูแล้วตกใจทันทีเธอพึมพำในใจใช่เย่เฉินอีกแล้วเหรอฉันอยู่ที่จินหลิงมา2 วันแล้วและฉันไม่สามารถหนีจากเย่เฉินได้ทุกวันนั่นคือเหตุผลที่ฉันมีความสัมพันธ์กับเขาแล้วใครคือลูกเขยของหญิงหยาบนั่นเมื่อกี้เย่เฉินเป็นไปได้ไหมว่าเย่เฉินจากตระกูลเย่ของหยานจริงที่ฉันกำลังมองหาอยู่เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เธอมองกลับไปที่เสี่ยวชูรันโดยไม่รู้ตัวและพูดในใจว่าหญิงสาวคนนี้ดูเหมือนจะอายุไล่เลี่ยกับเย่เฉินที่ฉันกำลังมองหาและมีคนไม่มากนักที่มีชื่อเดียวกับเย่เฉินฉันเกรงว่าจะมีน้อยกว่านี้เป็นไปได้ไหมว่าเย่เฉินที่ฉันกำลังมองหานั้นแต่งงานไปแล้วภรรยาคือผู้หญิงที่อยู่ต่อหน้าฉัน ฉันคิดว่าเธออายุไล่เลี่ยกับเย่เฉิน รูปร่างหน้าตา และนิสัยของเธอก็ไม่เลว เธอถือว่าไม่เหมือนใคร แต่แม่ของเธอช่างน่าตะลึงจริงๆ ไม่ใช่ว่าฉันไม่เคยเห็นผู้หญิงหยาบคายที่ไม่มีการควบคุม แต่แม้แต่ปากร้ายที่ไม่รู้หนังสือก็ไม่กล้าแสดงท่าทีดุร้ายต่อหน้าวิหารของพระพุทธเจ้า เธอช่างกล้าหาญจริงๆ สถานะของเย่เฉินนั่นถือได้ว่าโดดเด่น และความแข็งแกร่งส่วนตัวของเขาก็ไม่มีใครเทียบได้ ทำไมถึงมีแม่สามีที่หยาบคายเช่นนี้ มันแปลกจริงๆ เซียวชูหรานไม่ได้สังเกตว่าออกประตูพระราชวัง สาวสวยกำลังมองดูตัวเอง และแม่ของเธอ มาหลันเธอยุ่งอยู่กับการพยายามเกลี้ยกล่อมมาหลานให้ล้มเลิกความคิดที่จะขอให้เย่เฉินแสดงฮวงจุ้ยให้เธอ เพราะมาหลานยอมรับและพูดว่าเย่เฉินเป็นลูกเขยของฉัน เขาสามารถช่วยผู้คนมากมายในเรื่องฮวงจุ้ย เขาช่วยแม่สามีของฉันดูไม่ได้ หรือเซียวชูหรานถอนหายใจ และพูดว่า โอ้แม่ อย่าบอกนะว่าคุณไม่สามารถให้เย่เฉินรู้เรื่องนี้ได้ นอกจากนี้สิ่งต่างๆ เช่นฮวงจุ้ยควรเป็นแบบมหภาค มันแก้ปัญหาใหญ่ในระดับมหภาค ดังนั้นต้องไม่มีทางทำได้มันชัดเจนมาก ดังนั้นคุณจะควบคุมความนิยมในห้องถ่ายทอดสดของคุณได้อย่างไร รถของเรามีอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงสูงมาก เป็นไปได้ไหมที่จะขอให้เย่เฉินแสดงฮวงจุ้ยให้คุณดู และสามารถลดการใช้เชื้อเพลิงลงได้ หรือไม่ มันไม่มีอยู่จริงเลย ถูกต้อง มาหลานพูดอย่างโหดหู่ ช่างมันเถอะ ยังไงก็ตาม วันนี้ฉันได้นำสิ่งของทั้งหมดที่ควรนำไปถวายพระพุทธเจ้าแล้ว และขึ้นอยู่กับว่าพระพุทธเจ้าจะยอมพบหน้าฉัน หรือไม่ น่าเสียดาย ถ้าเขาไม่มาให้เห็นหน้า ฉันก็จะไม่มาหาเขาอีก ขณะที่เขาพูดอย่างนั้น มาหลานก็นึกขึ้นได้ และถามเซียวชูหรานด้วยเสียงต่ำ ชูหราน คุณคิดว่าพระพุทธเจ้าใช้ประโยชน์จากเฉียนหงหยานก่อน หรือไม่ หัวของเสี่ยวชูหรานใหญ่เท่าถัง ดังนั้นเขาจึงรีบช่วยเธอขึ้น แล้วกระซิบกับพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้า ฉันขอโทษแม่ของฉันพูดตรงไปตรงมา โปรดยกโทษให้ฉันด้วย หลังจากพูดจบ เขาก็รีบช่วยมาหลานออกมา มาหลานไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากติดตามเซียวชูหรัน และเดินกะโผลกกะเพลก เมื่อแม่และลูกชายของเธอออกมานอกห้องโถง หลินว่าเหนอก็หายตัวไป เดิมที มาหลันต้องการหาเธอเพื่อทะเลาะกับเธอ แต่เธอมองไปรอบๆ และไม่เห็นใคร ดังนั้นเธอจึงทำได้เพียงติดตามเซียวชูหรานออกจากวัดเตรียมลงจากดอย และเมื่อพวกเขาเริ่มลงจากภูเขา หลินว่าเหนอก็โผล่มาข้างหลังพวกเขาอีกไม่ไกล คอยดูด้านหลังของพวกเขาอย่างเงียบๆแล้วมองไปที่โทรศัพท์มือถือของเธอ ในโทรศัพท์มีรูปถ่ายของเสี่ยวชูรันช่วยมาหลานออกจากประตูวัด ซึ่งตอนนี้หลินว่าเหนอแอบถ่ายซ่อนตัวอยู่หลังฝูงชน ต่อมาเธอส่งรูปภาพนี้ให้ซุนจี้ตง และส่งข้อความอีกข้อความหนึ่งว่าผู้เฒ่าซุน หาทางช่วยฉันตรวจสอบแม่ และลูกสาวคู่นี้ ฉันต้องการข้อมูลทั้งหมดของพวกเขา แม้ว่าข้อมูลของเซียวชูหรันและมาหลันจะไม่ได้รับการเข้ารหัสแต่ซุนจื้อดงก็ไม่ง่ายที่จะค้นหาตัวตนทั้งหมดของทั้งสองผ่านภาพถ่ายที่ตรงไปตรงมาอย่างน้อยที่สุดก็ยังยากที่จะค้นพบในเวลาอันสั้นดังนั้นซุนจื้อดงจึงโทรหาหลินว่าเหนอและรายงานทางโทรศัพท์คุณมีข้อมูลอื่นเกี่ยวกับสองคนนี้หรือไม่หากคุณมีข้อมูลอื่นการตรวจสอบจะค่อนข้างง่ายกว่าหลินว่าเหนอคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่าฉันไม่มีข้อมูลใดๆที่นี่ผู้หญิงคนนั้นอาจเป็นภรรยาของเย่เฉินแต่ข้อมูลของเย่เฉินถูกเข้ารหัสเราไม่รู้หมายเลขประจำตัวปัจจุบันของเย่เฉินฉันไม่รู้ว่าเราจะโทรหาคนที่แต่งงานแล้วทั้งหมดได้ไหมผู้หญิงในจินหลิงข้อมูลเกี่ยวกับผู้ชายที่ชื่อเย่เฉินซุนจื้อดงตอบว่าเนื่องจากข้อมูลของเย่เฉินได้รับการเข้ารหัสเราจะใช้เย่เฉินเป็นจุดเริ่มต้นแม้ว่าเราจะเรียกข้อมูลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเกี่ยวกับผู้หญิงที่แต่งงานกับเย่เฉินจะไม่ใช่คนที่คุณกำลังมองหาจากนั้นซุนจี้ตงก็พูดว่าแต่ด้วยรูปถ่ายที่คุณส่งมาเราสามารถลองใช้ระบบเปรียบเทียบภาพบุคคลเพื่อทำงานก่อนแต่เนื่องจากคนสองคนมีมุมของภาพถ่ายไม่ได้มาตรฐานดังนั้นหากคุณใส่ลงในระบบสำหรับการเปรียบเทียบแบบคลุมเครือจะพบคนที่คล้ายกันอย่างน้อยหลายพันคนจากนั้นคุณสามารถเปรียบเทียบผลลัพธ์ได้ด้วยตนเองหลินว่าเหนือนึกถึงบางสิ่งและพูดว่าโอ้อย่างไรก็ตามแม้ว่าฉันจะไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับพวกเขาสองคนแต่ฉันได้ยินพวกเขาพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเฉียนหงหยานเด็กสาวคนนี้เรียกเฉียนหงหยานว่าป้าของเธอเฉียนหงหยานน่าจะอายุมากกว่า50ปีด้วยวิธีนี้คุณไม่จำเป็นต้องค้นหารูปภาพก่อนอื่นช่วยฉันค้นหาผู้หญิงทุกคนในจินหลิงชื่อเฉียนหงหยานซึ่งมีอายุมากกว่า45ปีและอายุต่ำกว่า65ปีตรวจสอบความสัมพันธ์ทางสังคมของเฉียนหงหยานเพื่อดูว่าใครสามารถจับคู่สองคนนี้ได้เฉียนไม่ใช่นามสกุลทั่วไปแม้ว่าจะอยู่ในอันดับที่2ในร้อยสกุลเพียงพอสำหรับผู้ที่มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดตกลงซุนจื้อดงพูดโดยไม่ลังเลคุณไม่ต้องกังวลฉันจะจัดการให้เดี๋ยวนี้ก่อนหน้านี้หลินว่าเหนือให้รูปถ่ายของเซียวชูหรันและมหาหลานกับซุนจื้อดงเท่านั้นแต่ไม่มีข้อมูลอื่นใดดังนั้นจะใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 วันหรือหลายสิบวันในการค้นหาใครบางคนแต่ด้วยเบาะแสของเฉียนหงหยานทุกอย่างก็ง่ายขึ้นมากดังที่หลินว่าเหนือกล่าวมีคนไม่กี่คนที่มีนามสกุลเฉียนและมีเพียง30กว่าคนที่มีชื่อแรกออกเสียงว่าเฉียนหงหยานในภาษาจินหลิงยิ่งไปกว่านั้นช่วงอายุของเฉียนหงหยานเหล่านี้มีตั้งแต่ไม่กี่ปีไปจนถึงมากกว่า70ปี จากนั้นกรองผู้ที่อายุไม่ถึงเกณฑ์ที่หลินว่าเหนอต้องการและมีเพียง4คนที่ตรงตามข้อกำหนดมันง่ายเกินไปที่จะตรวจสอบความสัมพันธ์ทางสังคมของทั้ง3คนนี้ล้วนเป็นคนธรรมดาไม่มีข้อมูลแอบแฝงใดๆทั้งสิ้นเพียงคลิกที่ความสัมพันธ์ทางสังคมของเธอในระบบแล้วระบบจะสร้างตารางต้นไม้ขึ้นมาทันทีโดยแสดงรายชื่อและแสดงญาติทางสายเลือดทั้ง3ชั่วอายุคนของเธอเนื่องจากเด็กสาวหลินว่าเหนอที่ต้องการสอบสวนถูกเรียกว่าป้าเฉียนหงหยานซุนจื้อดงจึงดูความสัมพันธ์ทางสายเลือดของเฉียนหงหยานทั้ง3ก่อนเพื่อดูว่าใครมีพี่เขยและมีลูกสาวคนหนึ่งในครอบครัวของพี่ชายในกฎหมายคนแรกเฉียนหงหยานอายุ 62 ปีแม้ว่าเธอจะแต่งงานแล้วและมีลูก2คนแต่สามีของเธอไม่มีน้องชายที่บ้านมีเพียงพี่ชายกับน้องสาวเฉียนหงหยานคนที่2อายุ 49 ปีแต่งงานแล้วและมีลูกชาย1คนแม้ว่าสามีของเธอจะมีน้องชายแต่น้องชายคนนั้นมีลูกชาย2คนและไม่มีลูกสาวดังนั้นสิ่งที่หลินว่าเนอพูดสถานการณ์ไม่ตรงกันเฉียนหงหยานคนที่3อายุ 55 ปีแต่งงานเมื่อ 33 ปีก่อนและให้กำเนิดลูกชายฝาแฝด1คนสามีมีน้องชาย2คนทั้งสองคนมีลูกสาวซุนจื้อดงได้รับข้อมูลของลูกสาว2คนหลังจากโพสต์ข้อความฉันพบว่ารูปภาพไม่ตรงกับที่หลินว่าเนอส่งมาจากนั้นเฉียนหงหยานคนที่4ก็พุ่งเข้ามาดูเฉียนหงหยานผู้นี้อายุ 55 ปีในปีนี้แต่งงานกับชายชื่อเซียวชางเฉียนเมื่อ 31 ปีที่แล้วให้กำเนิดลูกชายชื่อเซียวไห่หลงเมื่อ 30 ปีก่อนและให้กำเนิดลูกสาวชื่อเซียวเว่ยเว่ยเมื่อ 27 ปีก่อนและเซียวชางเฉียนมีน้องชายชื่อเซียวชางคุณเซียวชางคุณแต่งงานกับผู้หญิงชื่อมหาหลันเมื่อ 29 ปีที่แล้วและให้กำเนิดลูกสาวชื่อเซียวชูหรานเมื่อ 28 ปีที่แล้วด้วยวิธีนี้โดยพื้นฐานแล้วมันสอดคล้องกับชื่อช่วงอายุและเครือญาติของตัวละครที่หลินว่าเหนือกล่าวถึงหลังจากนั้นซุนจื้อดงตรวจสอบข้อมูลฝ่ายของมาหลานและเซียวชูหรานดูรูปถ่ายบัตรประจำตัวของพวกเขาและเปรียบเทียบกับรูปถ่ายที่หลินว่าเหนือส่งมาเขายืนยันทันทีว่าสองคนนี้คือคนที่หลินว่าเหนือขอให้เขาสอบสวนสองคนเมื่อหลินว่าเหนือกลับไปที่ซีจินวิลล่าซุนจื้อดงได้รับข้อมูลทั้งหมดของสองคนนี้แล้วเมื่อเขาเห็นหลินว่าเหนือเขาพูดด้วยความเคารพคุณนายมันบังเอิญมากที่คุณกลับมาฉันได้ตรวจสอบแล้วสองคนที่คุณขอให้ฉันตรวจสอบอยู่ที่นี่หลินว่าเหนือถามอย่างมีความสุขเร็วจังแสดงให้ฉันเห็นหน่อยสิซุนจื้อดงยื่นโทรศัพท์ให้หลินว่าเหนือด้วยมือทั้งสองข้างและพูดด้วยความเคารพว่าคุณหนูได้โปรดลองดูสิหลินว่าเหนือชำเลืองดูรูปถ่ายของมาหลันภาพที่มาหลันทิ้งไว้ตอนที่เธอเปลี่ยนบัตรประจำตัวประชาชนเมื่อไม่กี่ปีก่อนแม้ว่าเธอจะอายุน้อยกว่าตอนนี้แต่ลักษณะใบหน้าของเธอก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมากนักดังนั้นหลินว่าเหนือจำเธอได้อย่างรวดเร็วและพูดด้วยรอยยิ้มใช่แล้วนั่นคือคนที่ฉันกำลังมองหาเมื่อเธอพูดเธอไม่ได้ดูข้อมูลของมาหลันอีกต่อไป แต่มองไปที่คอลัมน์ของเซียวชูหรานโดยตรงขณะที่มองดูเขาพูดว่านี่แสดงว่าเซียวชูหรานแต่งงานแล้วฉันขอใช้เธอเพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสามีของเธอได้ไหมได้ซุนจื้อดงรีบพูดแต่ตอนนี้ฉันไม่ได้โทรหาเซียวชูหรันโปรดรอสักครู่หลินว่าเหนอยื่นโทรศัพท์คืนให้เขาและซุนจื้อดงได้สอบถามเกี่ยวกับคู่สมรสของเซียวชูหรานในซอฟต์แวร์พิเศษนั้นและข้อมูลนี้คือตัวตนของเย่เฉินในจินหลิงแม้ว่าตัวตนของเขาในระดับนี้จะได้รับการเข้ารหัสตามตรรกะของการเข้ารหัสเมื่อมีคนตรวจสอบเขาจากระดับของเซียวชูหรันอำนาจของถนนสายนี้จะถูกปลดบล็อกดังนั้นซุนจื้อดงจึงสามารถตรวจสอบระดับปัจจุบันของเย่เฉินได้อย่างง่ายดายข้อมูลเกี่ยวกับตัวตนและเหตุผลที่ทางซื้อไหออกจากช่องนี้หลังจากที่เย่เฉินและเซียวชูหรานแต่งงานกันเพราะเขากลัวว่าเซียวชูหรานจะพบบางอย่างเมื่อเขาซื้อบ้านกู้เงินหรือทำกิจกรรมทางสังคมอื่นๆที่ต้องเข้าถึงไฟล์ข้อมูลนอกจากนี้ทางซื้อไหยังเชื่อว่าหากมีคนต้องการสอบสวนเย่เฉินและค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเซียวชูหรันไม่จำเป็นต้องซ่อนตัวตนของเย่เฉินในจินหลิงท้ายที่สุดเซียวชูหรานคือสถานะปัจจุบันของเขาหากตัวตนของภรรยาคือซ่อนเร้นโดยเจตนามันจะเป็นการเอาชนะตัวเองหลินว่าเหนอมองไปที่ข้อมูลประจำตัวของเย่เฉินและพูดอย่างตื่นเต้นงานเบื้องต้นในการค้นหาเย่เฉินเสร็จสิ้นแล้วฉันไม่ได้คาดหวังว่ามันจะราบรื่นขนาดนี้หลังจากนั้นเธอก็ทำได้ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ช่วยเย่เฉินคนที่ซ่อนตัวตนของเขานั้นฉลาดจริงๆและเทคนิคของเขาก็ซับซ้อนและมีเหตุผลหลังจากที่เย่เฉินหายตัวไปเขายังจัดการให้เย่เฉินเข้าไปในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าและทำแบบเดิมซ้ำสำหรับเย่เฉินในบัญชีรวมของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าตัวตนใหม่เขาสามารถสร้างบทความมากมายในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาอย่างสมบูรณ์และเป็นไปได้มากว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอยู่ภายใต้คำสั่งของเขาหลินว่าเหนอถอนหายใจไม่น่าแปลกใจที่ผู้คนมากมายเริ่มมองหาเย่เฉินจากจินหลิงและพวกเขาไม่พบเขาหลังจากค้นหามา 20 ปีปรากฏว่าเขาซ่อนตัวอยู่ในจินหลิงตลอดเวลาและเขาถูกซ่อนไว้อย่างดีโดยสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าพิเศษวิธีนี้หลอกทุกคนที่ต้องการค้นหาเย่เฉินได้อย่างไร้ที่ติซุนจือดงพูดด้วยรอยยิ้มคุณพ่อค้าคนนี้มีพลังมากจริงๆแต่เขาก็ยังไม่สามารถหลอกลวงคุณได้คุณมาที่จินหลิงเพียง2 ปีเท่านั้นวันนี้ข้อมูลทั้งหมดที่คุณต้องการตรวจสอบได้รับการตรวจสอบแล้วและด้วยความเคารพฉันไม่เคยเห็นใครฉลาดกว่าคุณเลยหลินว่าเนอสายหัวและพูดอย่างจริงจัง เหตุผลที่ฉันสามารถค้นหาเย่เฉินได้อย่างรวดเร็ว ความฉลาดส่วนตัวของฉันสามารถนับได้เพียง1 ใน 3เท่านั้น อีกประการหนึ่งเกิดจากการที่เย่เฉินตัดสินฉันผิดในยุโรปเหนือ และที่เหลืออันดับ3เป็นเพราะโชค ถ้าฉันไม่รู้นามสกุลของเย่เฉิน และถ้าฉันพึ่งพาเพียงความสัมพันธ์ด้านเดียว ฉันอาจไม่สามารถหาเขาเจอในอีก 20 ปีข้างหน้า ถ้าฉันไม่เห็นข้อมูลประจำตัวของชูหรานในวันแรกที่ฉันมาที่มหาวิทยาลัยจินหลิง ฉันเกรงว่าฉันคงจะตามหาเขาเป็นเวลานานในจินหลิงถ้าฉันไม่บังเอิญไปพบกับภรรยาและแม่สามีของเขาในวันนี้ เป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะค้นหาข้อมูลประจำตัวปัจจุบันของเขาได้เร็วขนาดนี้ ขอบคุณที่ติดตาม โปรดติดตามตอนต่อไป